สาเหตุที่ศาลเอาแกนนำเข้าคุกเนี่ยเพราะหนึ่งมีการกระทำความผิดซ้ำๆสองไม่สำนึกผิดสามมีเจตนาในการกระทำความผิด นะครับแล้วก็อ้างรัฐธรรมนูญ สิ่งเหล่านี้คงเป็นบทเรียนสำคัญนะครับสำหรับแกนนำม็อบทั้งหลายนะฮะที่ผ่านมาจับปล่อย สาวผู้บงการนะครับตอนนี้ผู้บงกงบงการธนาธงธนาธรโดนกันหมดนะแมวเมอโดนคดีซ้ายขวาหน้าหลังโดนเป็นแถว นะครับเหลือ เฉพาะ นะฮะแมงเม่าที่กำลังบินกันสนั่นหวั่นไหวกำลังพุ่งเข้ากองไฟถูกหลอก ให้ลุกฮือขึ้นมาเพื่อล้มอำนาจแล้วให้พวกเขานักการเมืองและพรรคการเมืองเข้ามามีอำนาจในการปกครองสิ่งที่เห็นสิ่งที่เจอสิ่งที่พบ ไม่ว่าจะเป็นเบญจาไม่ว่าณัชนนท์เป็นเพียงแมงเม่า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว ปล่อยเพื่อนเรา นะครับตอนนี้ปรากฏว่าแกนนำถูกจำคุกฮะ เงิบเลย หลังจากไปชุมนุมหน้าศาลโจมตีตุลาการนะครับโจมตีกระบวนการยุติธรรมและต่อต้านมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะฮะศาลมีคำพิพากษาคุกเบญจากับณัฐณัชชนณัชนนท์นะครับเป็นเวลาหกเดือนละเมิดอำนาจศาลใส่ร้ายดูหมิ่นตุลาการไม่สำนึกจัดโทษสูงสุดไม่รอลงอาญา นะครับเหตุการณ์เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกตามที่ศาลอาญานัดฟังคำสั่ง คดีละเมิดอำนาจศาลของเบญจานะครับอะปันและนายณัชนนท์ไพโรจน์นะครับจากกรณีของการชุมนุมที่ศาลอาญาเมื่อ ยี่สิบแปด ขออภัย ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้ จำเลย <coughs> คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งสำหรับคดีของณัฐชนนั้นศาลฟังคำสั่งในช่วงเช้าซึ่งศาลอาญามีคำสั่งให้ลงโทษจำคุกณัชนนท์ไพโรจน์ในคดีละเมิดอำนาจศาลเป็นเวลาสี่เดือนโดยไม่รอลงอาญานะครับไอลอก็ทวิตข้อความทาง Twitter ระบุถึงสาเหตุโทษของศาลครั้งนี้ว่า แม้การแสดงคิดเห็นต่างจากศาลเรื่องสิทธิการประกันตัวสามารถทำได้แต่พฤติกรรม ของผู้ถูกกล่าวหาในวันเกิดเหตุมีลักษณะใช้มวลชนกดดันศาลกระทบต่อความเป็นอิสระในการพิจารณาคดีของศาลล่าสุดนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีศาลได้พิจารณาในส่วนของเบญจาอาปัน โดยนะครับให้พิพากษาจำคุกเป็นเวลาหกเดือนนะครับซึ่งถือว่าโทษสูงสุดของข้อกล่าวหานี้นะครับโดยศาลได้เบิกตัวเบญจาจากทัณฑสถานหญิงนะครับเพื่อมารับฟังด้วยโดยทั้งนี้ศาลได้ให้เหตุผลระบุว่า แม้ถูกกล่าวหา แม้ถูกกล่าวหารับข้อที่จริงแต่กลับต่อสู้ว่าไม่ผิดนะครับไม่สำนึกในการกระทำความผิด ส่งเสียงดัง ไม่สงบเรียบร้อยก่อความรำคาญ แถลงการที่มีเนื้อหาประณามใส่ร้ายดูหมิ่นตุลาการเข้าข่ายไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา มาตราห้าสิบอนุสามอนุหกและละเมิดข้อกำหนดศาลอาญาข้อหนึ่งและข้อหก ต่อท้ายศาลได้สรุปทำนองว่า ตามรัฐธรรมนูญสิทธิและเสรีภาพมาพร้อมกับหน้าที่ผู้มีอริยะและเจริญแล้วมีวิธีในการเรียกร้องได้โดยไม่ต้องมีการฝ่าฝืนละเมิด ข้อกำหนดของศาลอาญา ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับ สรุปติดคุกทั้งสองคนคนหนึ่งสี่เดือนคนหนึ่งหกเดือนหกเดือนนี่ถือว่าโทษสูงสุดนะครับสำหรับเบญจาเบญจายังคงให้การปฏิเสธ นะครับว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิด นะครับที่ผ่านมาเบญจาไม่ได้โดนคดีคดีแรกนะครับโดนมาหลายคดีแล้ว นะครับล่าสุดก็ถูกอุ้มขณะที่ไปทำการมอบตัวตามหมายจับ ศาล ทำการพิพากษาคดีนี้เพราะมีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายศาล นะครับและเจตนาทำแล้วอ้างว่า กระทำการตามรัฐธรรมนูญ นะครับเบญจายังแสดงท่าทีดูหมิ่นทั้งนอกและในศาลจนเป็นที่มาของการถูกควบคุมตัว คดีนี้ทำไมตัดสินไว นะครับคดีนี้เป็นอำนาจของศาลแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือกลุ่มที่ไปชุมนุมหน้าศาล นะครับศาลฎีกาเนี่ยนะครับและศาลอาญานะครับ เพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยเพื่อนเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับตัวแบบสองราย นะครับณัชนนท์นะครับกับเบญจาคงเป็นตัวแบบแล้วนะกลุ่มที่มาชุมนุมหน้าศาลกดดันศาลใช้อำนาจใช้คำพูดดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายศาล ศาลลงโทษสูงสุด นะนี่เหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะเบญจาไม่ได้โดนคดีนี้คดีแรก นะครับโดนคดีอื่นๆอีกมากมาย นะครับขณะเดียวกัน ที่มีการชุมนุมประท้วงเนี่ย นะฮะก็มีหลายรายใช้ลักษณะเดียวกันก็ไปเรียกร้องพอเบญจาถูกจับก็เรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเราก่อนหน้านี้ นะครับ ลูกพี่ใหญ่ นะครับของเขาเนี่ยก็ไปทำการขอให้มีการประกันตัวหอบเงินสดไป นะครับ เพื่อทำการประกันตัวแกนนำพรรคส้มเนี่ย ไปขอทำการประกันตัว ปรากฏว่าศาลก็ไม่ให้ประกันตัวทั้งสองคดีเขามีสองคดีอย่างน้อยนะครับปรากฏว่า นะครับ ก็ให้สสของพรรคฝั่งส้มเนี่ยไปขอประกันตัวอีกศาลก็ไม่ให้ประกันตัวอีก นะครับตอนนี้ ปรากฏว่าเป็นการละเมิดกฎหมายที่เจตนาที่จะละเมิดและ ศาลระบุเลยไม่สำนึกผิด
ที่เจตนาที่จะละเมิดและ ศาลระบุเลยไม่สำนึกผิด
นะครับและที่สำคัญก็คือการที่จะเรียกร้องมีการปล่อยเพื่อนเราสามารถทำได้ทุกวิถีทางแต่ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องนี้คงจะเป็นบทเรียนที่สำคัญ นะครับกับกลุ่มม็อบที่มีการเคลื่อนไหว นะครับที่ผ่านมาธนาธนาธรไปขอประกันตัวศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะครับก็ให้พลพรรคของพรรคก้าวหน้ากลุ่มก้าวไกลของเขาเนี่ยไปขอประกันตัวศาลก็ไม่ให้ประกันตัว นะครับ เรื่องของปล่อยเพื่อนเรานะครับใช้ลานตรงบริเวณหน้าศาลอาญาว่าเป็นลานอากง นะครับจากนี้ไป นะครับมีการดำเนินคดีไปแล้วจำนวนมากกว่ามากกว่ารวมทั้งหมดนะทุกๆคดีของม็อบเนี่ยกว่าห้าร้อยกว่าคดี นะครับคดีต่างๆนี่อันนี้คดีแรกยี่สิบเก้าเมษายนหกสี่เนี่ยเป็นคดีแรกที่โผล่ขึ้นมานะครับและมีคำพิพากษาคดีนี้ต่างคดีที่ละเมิดต่อศาลเนี่ยนะครับมันต่างจากคดีอื่นๆนะครับ ต่างจากคดีอื่นๆตรงที่ว่าศาลสามารถทำการไต่สวนและพิพากษาได้เลยเป็นอำนาจของศาลนะ ต่างจากคดีอื่นๆนะครับในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งหกมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะไรแล้วแต่ต่างกันนะครับคดีอื่นๆเนี่ยจะต้องมีการไต่สวนทั้งโจทก์และจำเลย นะครับจากนั้น ต้องเข้าสู่กระบวนการชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาแต่คดีนี้เนี่ยเป็นอำนาจของศาลเลยนะ ศาลเรียกเข้ามาเลยไต่สวนไต่สวนรอบเดียวไต่สวนรอบเดียวเสร็จตัดสินเลยนี่เป็นอำนาจของศาลและศาล ใช้โทษรุนแรงสูงสุดเพราะผู้กระทำความผิดไม่สำนึก นะครับเรื่องของการปล่อยเพื่อนเรานะฮะเป็นวาทกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า สาเหตุที่ศาลเอาแกนนำเข้าคุกเนี่ยเพราะหนึ่งมีการกระทำความผิดซ้ำๆสองไม่สำนึกผิดสามมีเจตนาในการกระทำความผิด นะครับแล้วก็อ้างรัฐธรรมนูญ สิ่งเหล่านี้คงเป็นบทเรียนสำคัญนะครับสำหรับแกนนำม็อบทั้งหลายนะฮะที่ผ่านมาจับปล่อย สาวผู้บงการนะครับตอนนี้ผู้บงกงบงการธนาธงธนาธรโดนกันหมดนะแมวเมอโดนคดีซ้ายขวาหน้าหลังโดนเป็นแถว นะครับเหลือ เฉพาะนะฮะแมงเม่าที่กำลังบินกันสนั่นหวั่นไหวกำลังพุ่งเข้ากองไฟถูกหลอก ให้ลุกฮือขึ้นมาเพื่อล้มอำนาจแล้วให้พวกเขานักการเมืองและพรรคการเมืองเข้ามามีอำนาจในการปกครองสิ่งที่เห็นสิ่งที่เจอสิ่งที่พบ ไม่ว่าจะเป็นเบญจาไม่ว่าณชนนท์เป็นเพียงแมงเม่าที่บินเข้ากองไฟเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน